สีตา สีตามาหาพ่อหน่อย
นั่นสีตายังไปเลย
อ้อนลงมาเล่นกับพ่อ เอามาจุ๊บหน่อยเร็ว
สีตายังไปเลยสีตาไม่รังเกียจพ่อนะ
จุ๊บมา จุ๊บมาจุ๊บมา จุ๊บมาจุ๊บมา จุ๊บมา จุ๊บจุ๊บมาแล้ว
โอ
จุ๊บมาจุ๊บมา
้
จุ๊บมา จุ๊บจุ๊บมาอืม
ขึ้นไปจุ๊บด้วย นี่สีตาเขาไม่รังเกียจนะสีตาเขาไม่รังเกียจพ่อ พ่อเป็นหวัดเขาไม่รังเกียจนะ
จุ๊บคนนั้นคนนี้ไป ไปเร็ว ไปไปไป โคล่าโคล่าจุ๊บยังโคล่าขาเจ็บจุ๊บจุ๊บยัง
โคล่าจุ๊บยังโคล่า
จุ๊บยัง
มาให้กำลังใจพ่อเลย
จุ๊บแล้ว โอ้ ขัดขวางเลย
<laughs> ขัดขวาง ขัดขวาง ขัดขวาง
จุ๊บยังจุ๊บไหม
โอ๊ย โอ๊ย สีตาอุ๊ยนางน่ารักมากเลย
จับมานะ โคล่าจุ๊บก่อน จะจุ๊บโคล่าก่อนโคล่าจุ๊บหน่อยโคล่าจุ๊บ โคล่าจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยแล้วโอ้ยเดียดีละ
สีตางอนละ ดูสีตางอนแล้วเธอ สีตางอนละ
อ้วนก็เข้ามา